ในวิดีโอนี้จะมาเล่าประวัติของสเตซี่หรือสเตซี่โรเบิร์ตส์น้องสาวคนรองของบาร์บี้ที่มีอายุราวๆ 11-12 ปี
Clothes for school, and that's not all.
Sharing so much fun to do.
Some Stacie clothes fit Barbie, too. Barbie loves Stacie.
เธอเป็นตัวละครตุ๊กตาที่ถูกเปิดตัวในปี 1990 ด้วยผมบลอนด์สตรอเบอรี่และตาสีเขียว เป็นสมาชิกที่แข็งแรงที่สุดของครอบครัวโรเบิร์ตส์เพราะเธอค่อนข้าง active สุดๆ
ส่วนสบู่สำหรับขัดผิวอยู่
เดี๋ยวหนูวางแผนให้ซิส
บาร์บี้ พี่จัดการโทนี่ เชลซี ไปฟัดวิซ่า สกิปเปอร์ทำภารกิจแทฟฟี่ ส่วนหน้าที่ของฉันคือคอยสั่งการจากศูนย์ควบคุมปฏิบัติการ
Wedding Day Midge is getting married. Cool. Best friend Barbie Midge, here's your big moment.
สเตซี่เปิดตัวครั้งแรกในปี 1990 ในเซตตุ๊กตารุ่น Wedding Day Midge ซึ่งในเซตนั้นสเตซี่ยังถูกแนะนำในฐานะเชลซีอยู่ ซึ่งเป็นน้องสาวคนเล็กของบาร์บี้ แต่ต่อมาสเตซี่ก็ได้ถูกมอบชื่อขึ้นมาเป็นครั้งแรกในรุ่น Barbie Challenge Sister Gift Set ในปี 1992 แฟนๆ มักสับสนสเตซี่กับตัวละครตุ๊กตาอีกตัวชื่อทัตที่ ซึ่งตอนแรกได้ถูกวางให้เป็นน้องสาวฝาแฝดตุ๊กตาอีกตัวที่ชื่อทอดก่อนที่มัทเทลจะเลิกผลิตเธอในปี 1971 และทัตที่ก็ถูกแทนที่ด้วยตุ๊กตาน้องสาวบาร์บี้ชื่อเคลลี่
หมายเหตุนะครับ ตุ๊กตาเคลลี่ที่มาแทนตุ๊กตาทัตติจะยังไม่ใช่เคลลี่ที่เป็นน้องสาวคนเล็กของบาร์บี้นะครับ แต่จะเป็นเคลลี่ที่เป็นชื่อเดิมของสเตซี่ที่ต่อมาแมทเทลถึงได้เปลี่ยนชื่อของเคลลี่ให้มาเป็นสเตซี่นะครับ ดังนั้นเคลลี่ที่มาแทนทัตติก็คือไม่ใช่เคลลี่ตัวที่เป็นน้องสาวคนเล็กของบาร์บี้นะครับ
Rides a bike just like you. Bicycling Stacie, that's who.
สเตซี่จะมีลักษณะทางกายภาพที่แน่นอน ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลง คือเธอจะมีผมสีบลอนด์สตรอเบอรี่และตาสีเขียว ครั้งหนึ่งเธอเคยใส่เหล็กดัดฟันมาแล้ว ส่วนสูงของเธออยู่ที่ 137 เซนติเมตร โดยที่เธอจะอายุประมาณ 8-12 ปี แม้จะดูเหมือน 14 ปีก็ตาม ดังนั้นพัฒนาการทางรูปลักษณะตุ๊กตาของเธอจะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงมากนักแม่พิมพ์หน้าของสเตซี่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดในปี 2004 ที่หน้าของเธอเริ่มมีความเป็นเด็กน้อยลงในรุ่น We Three Friends
We three friends to the pool. Gotta bring all our stuff. Our pups wanna go too. Splash, splash, splash. Dive in, everyone. Have a blast. Three times the splash.
ซึ่งยังเป็นรุ่นที่ได้แนะนำเพื่อนๆของสเตซี่ให้แฟนๆรู้จักอีก 2 ตัวละครอีกด้วย เพราะมักจะขายเป็นเซตตุ๊กตา 3 ตัว ในปี 2008 ตาของสเตซี่เริ่มมีการเปลี่ยน โดยจะมีการเหลือบไปด้านข้าง ในปี 2011 แม่พิมพ์หน้าก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ให้มีความโตมากขึ้น และมีแขนขาที่เรียวมากขึ้น และมีส่วนสูงที่สูงขึ้น และในปี 2011 นั้น แมทเทลได้มอบคาแรคเตอร์ให้สเตซี่เป็นเด็กสาวสายสปอร์ตสายลุยๆ เธอมีความพร้อมเสมอที่จะได้ผจญภัยหรือไขความลึกลับในเรื่องต่างๆ เพราะเธอมองว่ามันล้วนน่าสนุก เธอสนิทสนมกับสกิปเปอร์มากที่สุด เพราะพวกเธอมักจะเล่นกิจกรรมร่วมกัน เช่น การเล่นสเก็ต เธอยังแชร์ห้องนอนกับสกิปเปอร์ เธอมักจะทะเลาะกับเชลซีและรู้สึกรำคาญเมื่อเชลซีลอกเลียนแบบเธอ
อาฮ่าเธอเลียนแบบฉัน เปล่าสักหน่อยเธอทำหยุดนะ ห้ามเลียนแบบอีก
แต่ลึกๆแล้วสเตซี่รักน้องสาวคนเล็กของเธอ
อยากให้เธออยู่ จริงเหรอ จริง ฉันก็รักเธอ
สีโปรดของเธอน่าจะเป็นสีฟ้าและกีฬาที่เธอโปรดปรานก็คือฟุตบอลและบาสเกตบอล คาแรคเตอร์การชื่นชอบในกีฬาของสเตซี่นี้ทำให้ในปี 2019 แมทเทลออกรุ่นตุ๊กตาที่เข้ากับคาแรคเตอร์สเตซี่กับรุ่นทีมสเตซี่ซึ่งมาด้วยคอนเซปต์ที่สร้างขึ้นว่าสเตซี่และเพื่อนๆของเธอผู้ชื่นชอบในการเรียนรู้ ได้จัดตั้งทีมที่ชื่อว่าทีมสเตซี่เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการค้นหาอาชีพต่างๆที่พวกเขาชอบ ซึ่งในรุ่นนี้ก็จะมีอาชีพมากมายเช่น พี่เลี้ยงสุนัข คนแพ็คกระเป๋า เกมเมอร์ นักดนตรี ศิลปิน ยิมนาสติก นักฟุตบอล เช่นเดียวกับบาร์บี้สเตซี่ก็มีเพื่อนฝูงมากมาย หรือถ้าจะพูดให้ชัดก็คือแมทเทลก็ได้สร้างตุ๊กตาที่มอบคาแรคเตอร์ให้เป็นตัวตุ๊กตาที่มาเป็นเพื่อนสเตซี่ได้แก่ เจเน็ตเปิดตัวปี 1994 เป็นตุ๊กตาตัวละครแอฟริกันอเมริกัน วิทนีย์เปิดตัวปี 1994 เป็นเพื่อนตุ๊กตาอีกคนหนึ่งของสเตซี่มักจะมีผมสีแดง เธอมักจะถูกปล่อยขายพร้อมกับแว่นสายตา ไลล่า แฮร์รี่ เปิดตัวปี 2004 น้องสาวคนเล็กของมิช เธอมีผมสีแดง ทีนี้ก็มาในส่วนของสื่อภาพยนตร์ของบาร์บี้กันบ้างว่าเธอไปปรากฏตัวในภาพยนตร์หรือซีรีส์เรื่องไหนบ้าง ซึ่งในทุกๆสื่อคอนเทนต์ที่เธอไปปรากฏ เธอก็ยังคงลักษณะนิสัยความเป็นสาวสปอร์ตรักกีฬา เธอปรากฏตัวครั้งแรกในเรื่อง Barbie and the Diamond Castle ในปี 2008
หนูไม่มีวันเจอเธออีก เธอไม่ใช่เพื่อนหนูอีกต่อไปแล้ว
เฮ้ยสเตซี่ทะเลาะกับคอร์ตนี่ละสิ
หมายถึงยายจอมหักหลังเหรอ
เพื่อนรักหนูนี่ ลองคุยกันไม่ได้เหรอ
ในหนังเรื่อง Barbie A Perfect Christmas ในปี 2011
'Tis the season to be jolly.
Don we now our gay apparel, fa la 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 la.
ในหนังสั้นเรื่อง Barbie A Camping We Will Go
มันสุดยอดมากเลย ใช่ เชลซีพูดถูก สมอสเป็นของโปรดใหม่ของฉันแล้ว
ในซีรีส์เรื่อง Barbie Life in the Dream House ในปี 2011
เอ้ย ฉันจะก่อกองไฟด้วยแท่งพลาสติกได้ไงไม่ทราบอ่ะเฮ้ย อู้โทษทีนะคุณกระรอก โอ้ย
ในเรื่อง Barbie and Her Sister in a Ponytail ปี 2013
ไง ฉันสเตซี่ แบบว่าคนที่แกพยายามจะทำให้พิการ นี่ เอาไปเคลือบฟันสิ
ในเรื่อง Barbie and Her Sisters in the Great Poppy Adventure ปี 2015
เสียงระฆังที่ใครๆก็รู้จัก มันอาจจะมีเป็นล้านๆเพลง ที่มันทั้งหมดจะ นึกออกแล้ว เอา
ในเรื่อง Barbie and Her Sisters in a Poppy Chase ปี 2016
นี่กันน้ำหรือเปล่าคะ เพราะหนูชอบเล่นกีฬาทางน้ำมาก หนูอยากจะไปดูคลื่นเพชฌฆาตของที่นี่จัง คลื่นเพชฌฆาตท่าทางน่ากลัวจังเลย
ในเรื่อง Barbie Dolphins Magic ปี 2017
อีกอย่างพี่ไม่เคยเจอทรายไหลเข้าเฝือกใช่ไหม ไม่สบายเท่าไหร่หรอกนะ
ไม่ก็จริงของเธอนะ
ในซีรีส์ Barbie's Dream House Adventure ปี 2017
คิดว่าพี่พร้อมสำหรับการฝึกซ้อมสไตล์สเตซี่ที่รุนแรงเร่าร้อนรวบรัดเลิศเลอรวดเร็วระดับนินจาแล้วใช่ไหมเริ่มได้เลย
ในเรื่อง Barbie's Princess Adventure ปี 2020
ทีเชลส์แต่นี่มันเรื่องความเป็นความตายเลยล่ะ
เรากำลังทดสอบ
ย่า
ดาบเลเซอร์ที่พี่ทำขึ้น แย่แล้ว
ในเรื่อง Barbie and Chelsea The Lost Birthday ปี 2021
ยอมแพ้ไม่ได้นะ ใช่ ถ้าไม่มีเชลซีหนูก็จะเด็กที่สุด แล้วเราก็ตกลงกันแล้วว่าหนูไม่เอาด้วย
การผจญภัยจำ
ในเรื่อง Barbie Big City Big Dream ปี 2021
เหมือนอยู่บนดาวดวงอื่นเลยหรือเปล่า ดูเหมือนว่าคนที่นี่จะชอบกินเพรสเซล
ในซีรีส์ Barbie in Take Two ปี 2022
โอ้เดี๋ยวจัดให้ ฉันน่าจะไปอยู่เป็นเพื่อนเชลซี แบบว่าต้องคอยดูแลน้อง
ทั้งหมดนี้ก็คือประวัติน้องสาวคนรองของบาร์บี้ที่เล่าตั้งแต่ character ที่ถูกแมทเทลตั้งให้ รวมถึงจุดเริ่มต้นของเธอในฐานะของเล่นตัวละครหนึ่ง ว่าตั้งแต่มีการสร้างเธอมา เธอมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในฐานะของเล่น ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช anel นี้ และถ้าอยากทราบประวัติตัวละครในแบรนด์บาร์บี้ไม่ว่าจะเป็นหนังและตุ๊กตาสามารถคอมเมนต์บอกได้เลย